เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Party Animal นะครับ เป็นเกมแนวมินิเกมตลกฮาๆนะครับ เล่นแก้เซ็งได้ดีเลย โดยที่เราจะต้องเป็นสัตว์ต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวแรดอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชม ว่าแต่เราเป็นตัวอะไรดี เป็นหมาแล้วกัน โอ้โห น่ารักมากหมาตัวนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ <laughs> หมาลายจุด นี่เป็นหมาลายจุด โอเค มาแล้วครับคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้เราอยู่ด่านที่เราต้องเอาชีวิตรอด อยู่บนเรือดำน้ำนะครับคุณผู้ชม ต้องระวังไม่ให้เราตกน้ำนะครับ ถ้าตกน้ำนี่ โอกาสที่จะขึ้นมานี่ลำบากนะครับ ต่อย <laughs> แล้วก็เราต้องทำการต่อยนะครับ หรือว่าใช้หัวโขก นี่ เอ้ย เดี๋ยว ปืนมา ต้องระวังนะครับ ปืนใหญ่ที่มันกำลังจะยิงนะครับ มันจะทำให้เรากระเด็นได้นะ แต่ไอ้ตัวนี้ โอ๊ย คือหลักๆ คือต้องเอาชีวิตรอดเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าอยู่รอดเป็นตัวสุดท้ายนี่ก็จะได้คะแนนนะครับ ถ้าครบ3คะแนนก็จะชนะเกมนี้ไป โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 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 อย่า โอ้โห เกือบไป ต่อย ลงน้ำไป ลงน้ำไป <laughs> ตกน้ำ โอเค นี่เพิ่มพลังก่อน เอ้ย เอา เฮ้ย โดนปืนแช่แข็ง ไอ้นี่ตกน้ำไป ยังไง โอเค เอาละครับ จังหวะนี้เราต้องปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ อยู่ที่สูงเอาไว้นะครับ เราจะได้เปรียบ เอ้ย เดี๋ยว ผมมีคนเนียน เอ้ย เอา <laughs> ทำไมมันขึ้นลำบากอย่างนี้วะเนี่ย ขึ้นมาแล้ว ต่อย ยังไง ลงไปข้างล่างไหม ยังไง จับ โยนลงไป <laughs> ล่วง โอ้โห เอาเดี๋ยวยังปีนขึ้นมาได้เหรอ โอ้โห ไอ้นี่ ไม่ยอมตายเหรอ ไม่ยอมตายเหรอ อ๋อ เดี๋ยวมันปีน เอาตก <laughs> โอ้แพ้ภัยตัวเอง โอ้โห ตกลงไปเองครับคุณผู้ชม ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เกาะเสาไว้ เกาะเสาไว้ เอ้ย นี่ครับคุณผู้ชมได้ที่หนึ่ง ได้มาแล้ว1แต้มครับเกมนี้ กระต่าย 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 โอ้โห โดนเต็มท้ายทอยเลยเมื่อกี้ บาย เดี๋ยว เกาะ โอเค โอ้โห นี่ครับ เวลาเราตกน้ำเราสามารถเกาะเรือดำน้ำขึ้นมาได้นะครับคุณผู้ชม ยังไง ต่อยต่อยเฮดบัต ยังไม่ตกอีกยังไม่ตกเอาดิ้นดิ้น สู่ความเวิ้งว้างเอาโอ้ยังไม่ลงยังไม่ลง ไอ้เดี๋ยวต่อยต่อยต่อย เฮดบัต เฮดบัตไม่โดน สาวหมัดสาวหมัดอุ้ยเอากระเด็นโอ้โห กระเด็นตกน้ำเลยคุณผู้ชมนี่ครับเราสามารถใช้อาวุธได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โหถ้าเราใช้อาวุธเนี่ยมันจะสร้าง damage ที่รุนแรงมากว่าแต่โอ้โหรู้สึกว่า มีคนปีนขึ้นไปด้านบนแล้ว ไม่ได้การครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เราต้องปีนขึ้นไปจัดการแล้ว โอเค ว่าแต่ครับ เมื่อกี้เห็นปีนขึ้นมาด้านบนไปไหนแล้ว <laughs> สงสัยตก <laughs> สบายครับสบายเสร็จเราโอ้โห ได้ที่หนึ่งอย่างง่ายเลยโอ้โหนี่ครับเรานำไป2คะแนนแล้วเลยแค่เกมเดียวถ้าเราชนะเราก็จะได้ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย สาวหมัดสาวหมัดต่อย <laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โห เต็มหน้าเลยคุณผู้ชม อุ้ยปิวปิว ว่าแต่ไอหมาใช้พลั่วนี่ยังไงเอ้าเฮ้ย ตายเลย โอ้โหมีการตายด้วยนะคุณผู้ชมคือถ้าโดน damage แรงๆนี่ตายได้เลยนะเอ้า <laughs> สองคนนั้นปิว เจอปืนใหญ่ครับปิวเลย โอ้โหเกมนี้ตายซะงั้นเลยครับคุณผู้ชมเอ้า <laughs> ไม่ ตกน้ำตาย จระเข้ตัวนี้เนียนครับเนียนขึ้นข้างบนนะครับคุณผู้ชม มันจะมีพวกที่เป็นสายเนียนอยู่นะครับ เอาสองตัวนี้โอ้ตีกันใหญ่เลยเอา รอดไหมแมวตัวนี้รอดไหมโหยังเกาะขึ้นมาได้อยู่ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฮาแล้วก็เล่นคลายเครียดได้ดีนะสำหรับเกมนี้ เอา โอ้เดี๋ยว โอ้โหรู้สึกว่านายนี่จะต้วมเตี้ยมมากเลยนะว่าแต่หน้าตานี่เหมือนโดเรมอนเลย ถ้าตัวสีฟ้านี่โดเรมอนเลยนะเนี่ย โอ้โหข้างบนนี้ครับต่อสู้กันดุเดือดมาก ระหว่างเป็ด <laughs> ไอ้นี่มันโกดักเอา ติด เอาละครับตอนนี้เรือดำน้ำเนี่ยกำลังจะมุดลงไปแล้วนะครับ เอ้ย ต้องขึ้นที่สูงเอาไว้นะครับคุณผู้ชมไม่งั้นจมน้ำตายเอา <laughs> เป็ดจมน้ำ ตาย อ้าว <laughs> สรุปแมวโดเรมอนชนะเฉยเลย โอ้ยแค่เกมเดียวผมก็จะชนะแล้วเนี่ย เอาวะ ผมไม่ลงไม่ลง สามารถกระโดดเตะได้ด้วยนะครับ โอ้ย โอ้โหไอแมวตัวนี้เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยง่ายไปแล้วง่ายไปแล้วแต่ทำไมผมน็อกนานจังเลย จัดการ โยนแมวลงแม่น้ำ <laughs> ทิ้งแมวลงแม่น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบปลิวเกือบไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวเดือดมากขอหยิบอาวุธก่อน เดี๋ยว หยิบยากมาก เฮดบัต โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มารุมมาตุ้มกันมาก ขออาวุธขออาวุธโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยสวยแล้ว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 ลุกดิลุกลุก อ้าว โดนหนีบตาย <laughs> ทำไปได้แล้วตอนนี้โอ้โห ทำไมผมตายโง่ตลอดเลยวะเนี่ย โอเค โอ้โหด้านบนครับกำลังต่อสู้กันดุเดือดมากเอาเป็ดตอนนี้กำลังได้เปรียบนะครับเจ้าเป็ดจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้หมากำลังปีนขึ้นมาแล้ว นะครับเป็ดต้องรักษาพื้นที่นะครับพื้นที่ของตัวเองเนี่ยสำคัญมากต่อยต่อยโอ้หมาล่วง หมาล่วงเลย โห ไม่ เป็ดชนะ โอ้โห ทำไมมันยากเย็นจังเลยครับเกมเดียวเนี่ย เพียงแค่เกมเดียวหมาของเราก็จะชนะแล้วเนี่ย โอ้โหต่อยต่อยต่อย เฮดบัตเฮดบัตโอ้โห ล่วงเลยกระต่ายถึงกับล่วงเลยไม่ลงไม่ลงดิ้นเหรอดิ้นสู้เหรอดิ้นสู้เหรอโอ้ยปิวเลย เฮ้ยเดี๋ยวปืนใหญ่มาครับปืนใหญ่มาต้องระวัง เฮ้ย กระบอง เอาแล้วไงเฮ้ยเจาะเจาะเจาะวุสลีวุสลี นี่เจอกระบองสองท่อนกระบองสองท่อน ฟาดฟาดนี่นี่เอาไงเอาไงเอาสู้เหรอ ล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมด เอ้า โดนต่อยทีเดียวตายเลย เอา โหตอนนี้แต่ละคนนะครับต้องทำการปีนขึ้นไปแล้วครับ ต้องปีนขึ้นไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ น้ำครับกำลังจะท่วมแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้เหลือเยอะใช้ได้เลยนะครับเหลือ4ตัวนะครับคุณผู้ชม มาดูว่าตัวไหนจะชนะระหว่างหมาเป็ดจระเข้แล้วก็แมวตอนนี้หมาตกลงไปแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงแต่ละคนนี่พยายามนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็ดได้เปรียบนะครับ เอาต่อยต่อยต่อย เอาแล้วแต่ละคนเอาตอนนี้ เรือดำน้ำลงไปเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชม ต้องทำการเกาะขึ้นที่สูงให้ได้ เอาโหใครอยู่สูงที่สุดนี่ตอนนี้ได้เปรียบนะครับ <laughs> ตอนนี้หมา กำลังโชว์ท่ากายกรรมเปียงยางอ่ะเอา <laughs> เป็ดพยายามชกหมานะครับแต่ว่าไม่ลงครับไม่ลง โอ้โหตอนนี้แต่ละตัวกำลังเกาะนะครับเกาะใหญ่เลย มาดูนะคุณผู้ชมว่าใครจะรอด <laughs> เป็ดดันหมาตกลงไปตก เอ้า <laughs> เป็ดกับหมาโถ่เอ้ย ไปสู้กันเองแล้วสุดท้ายตายคู่ แมวชนะซะงั้นเลย <laughs> โดนช็อต อะไรจะขึ้นมาทำไมจะขึ้นมาทำไม ช็อตมัน ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเดี๋ยว เอาดิ้นดิ้นดิ้นสองดิ้นสอง ดิ้นไปดิ้นไปไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก <laughs> เอาไดโนเสาร์โดนสิเอ้ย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 อยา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 โอเคโอเค เอาจระเข้ยังอยู่อะ ยังอยู่แล้วเนี่ยยังอยู่อะ ยังอยู่อะ โอ้ย โหเต็มหน้าเต็มหน้าเลยโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงต้องปีนแล้วต้องปีนแล้ว โอ้ยโอ้โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วตอนนี้ใครเหลือคนสุดท้ายเนี่ย อ๋อเป็ดกับแมว แล้วก็มีจระเข้ การที่ชนะเกมสุดท้ายทำไมมันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ ตาย เอาจระเข้ขึ้นไม่ได้ โอ้โห ตอนนี้แมวดักอยู่นะครับแมวไม่ให้ขึ้น เอาจระเข้ตกเหงื่อ ไม่ แพ้เลยโอ้โห ได้ที่สอง <laughs> จากที่แบบจะชนะง่ายๆคุณผู้ชมโอ้โห ไปมาแพ้ซะงั้น บ้าเอ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Party Animals นะก็เป็นเกมที่โอ้โหเล่นได้ฮาๆคลายเครียดดีนะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผมCrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจ้า